สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน สำนัก สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคลายทุกข์ประชาชนค่ะอยู่กับน้องพิมพิมพรัตน์ค่ะ
ผมทนายวิโรจน์อัศวะเสมาชัยครับ
ค่ะอาจารย์ต้อนรับเช้าวันพฤหัสที่
<laughs> วันพฤหัสบดี
16 ตุลาคม
วันนี้เป็นวันที่
2557
เลข2เลข9เลข9เลข2หายาก
ค่ะ อ้าวเหรอคะอาจารย์เอ๊ะแม่อาจารย์เลขไม่ตรงกับน้องพิมพ์อ่ะน้องพิมพ์อะไรเลข1เลข4เลข4เลข1เอาแล้วเดี๋ยวเอามาดูซิว่าเลขใครจะออกใบนี้
<laughs> เหรอ แต่ท่านผู้ชมฮะผมสองคนคุยเล่นเพราะว่าผมสองคนเนี่ยไม่เล่นหวย
<laughs> คุยเล่นนะคะอาจารย์ ค่ะเสียดาย
แค่ไม่เล่นหวยยังชักหลังไม่ถึงหน้าเลย
ชักซ้ายไม่ถึงขวา
<laughs>
<laughs> นะคะอย่าไปเล่นเยอะเลยนะคะบางคนบอกว่าเล่นเพื่อสนุกเล่นเพื่อได้ลุ้น
ครับ ไม่เอา ก็ไม่ดีนะท่านผู้ชมเพราะว่าการเล่นน่ะมันเป็นกิเลสแล้วพอเราเสียเราก็อยากได้คืน
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
พอเราเล่นเราได้เราก็อยากได้มากขึ้นมันเป็นกิเลส
ค่ะ ค่ะ เอางี้ก็อย่างที่เราแนะนำกันเป็นประจำว่าใครอยากมีโอกาสลุ้นไปซื้อของรัฐบาลนี่แหละไปซื้อของคนพิการก็ได้ช่วยเขาเหมือนเราทำบุญอาจารย์
ครับ ครับ ได้ แต่ว่า น้องพิมพ์กับท่านผู้ชมอย่าไปซื้อเยอะ
ดีมากคู่เดียวพอนะ ค่ะ
สักครั้งละ
นะเท่าไหร่ดี
1 คู่
ค่ะ 100อะไรอย่างเงี้ย
1คู่ก็คือ 1ใบ100 บาท
ค่ะ 100 บาทพอละนะก็ลุ้นได้ลุ้นแล้วล่ะน้องพิมพ์เขียนเองเลยนะอาจารย์ไม่ต้องซื้อวันนี้จะออกเลขอะไรแล้วก็เขียนเล่นๆไม่เสียตังค์ไงเล่นกับตัวเอง
ดีกว่า ใช่ เลย ไม่เสียตังค์ เสร็จแล้วพอถูกเราก็ หยิบเงินจากกระเป๋าของเรามาจ่ายเรา
ใช่อาจารย์
แต่ถ้าไม่ถูกเราก็หยิบ
ก็หยิบเงินในกระเป๋าเนี่ยแหละจ่ายอีกกระป๋องนึง
เงินกระเป๋าเรา มาจ่ายเรา
นะอันเนี้ยมีแต่ได้กับได้นะอาจารย์
<laughs> ครับ มีแต่ได้ก็ได้
<laughs> เป็นทางออกที่ดีเหมือนกันนะคะ
ครับ ดีกว่า
มาดูข่าวกันวันนี้ดีกว่าค่ะอาจารย์
ทีนี้ก่อนข่าวเนี่ยผมอยากจะคุยกับน้องพิมพ์
ค่ะ ค่ะอาจารย์วันนี้มีประเด็นเหรอคะ
ก็มีท่านผู้ชมที่โทรเข้ามาในรายการเราก็คือคุณณลินี
ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์
ซึ่งเมื่อวานเขาก็โทรหาผม
ค่ะ
ซึ่งผมแนะนำเขาในรายการคลายทุกข์ประชาชน
ค่ะอาจารย์
โดยที่สามีเขาเนี่ย ทิ้งเขา
ค่ะ
แล้วก็ไปมีหญิงอื่น
อ๋อค่ะ
ทีนี้เขาก็จะมีปัญหาก็คือคุณณลินีเนี่ยจะต้องเลี้ยงดูบุตร2คน
โอ้
แล้วก็จะต้อง พูดง่ายๆออกมาทำงาน
ค่ะ
รายได้ก็ไม่มี แล้วก็มันไปคาราคาซังเกี่ยวกับใบหย่า
ค่ะอาจารย์
ผมก็เลยแนะนำว่า ให้ทางคุณณลินีเนี่ย ไปที่ศาล เยาวชนและครอบครัว
ค่ะอาจารย์
จังหวัดหนองคาย
ค่ะ
เพื่อไปขอคำปรึกษาจากทนายอาสาแต่สิ่งที่ผมมี
ค่ะ
อาชีพทนายความและรู้สึกเสียใจกับอาชีพทนายความของผมก็คือ
เกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
การไม่ช่วยเหลือโดยที่ทนายเขามีชื่ออยู่กับผม
ค่ะ
นะครับ ได้คุยกับคุณนลินีว่า หากคุณมีเงิน 20,000 บาทแล้วคุณค่อยมาคุยกับผม
อื
ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยผมพูดตรงๆฟังแล้วผมหดหู่
ม ค่ะ
ชีวิตทนายความนะฮะท่านผู้ชมน้องพิมพ์ บางครั้งเราต้องเสียสละ
ค่ะ
คืนให้กับแผ่นดิน คืนให้กับประชาชน นะฮะเงินทองเป็นของนอกกายอย่างที่ ผมเคยเรียนให้ท่านผู้ชมกับน้องพิมพ์ทราบ
ค่ะอาจารย์
นะฮะแต่ว่ามันเป็นการหายากแต่บางครั้งเราต้องสละบ้าง
ค่ะ
หลังจากนั้นผมได้โทรกลับไปหาคุณนลินี แล้วให้คุณนลินีเดินไปที่ประชาสัมพันธ์ของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดหนองคาย
ค่ะให้กลับไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้อง
ค่ะอาจารย์
นะครับซึ่งผมอยากจะทราบชื่อทนายคนนี้มาก
อืมค่ะ
นะฮะ แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ให้ไปพบกับท่านอัยการ
ค่ะอาจารย์
ท่านอัยการจังหวัด ไม่ใช่ต้องเรียกว่าท่านอัยการเยาวชนและครอบครัวจังหวัดหนองคายท่านดีมากเลยนะฮะผมกำลังหาชื่ออยู่
ค่ะ
ท่านรับเรื่องไว้ แล้วก็จะเรียกฝ่ายชายหรือสามีของคุณณลินีเนี่ย
นารินี ค่ะ
มาเจรจา
อืมค่ะอาจารย์
นี่คือสิ่งที่ผมต้องการ
ค่ะ
เราเป็นคนไทยอย่าไปคิดเงินเป็นใหญ่นะ
ค่ะ
อาชีพคุณเป็นทนายความคุณต้องกินต้องใช้ ผมน้องพิมพ์เหมือนกัน
อันนี้ ค่ะอาจารย์
ต้องกินต้องใช้
ค่ะ
แต่ผมกับน้องพิมพ์และก็อาจารย์โสภณเพชรสว่าง เรารู้จักกินและรู้จักใช้
ค่ะอาจารย์
นะครับ
นะก็ต้องฝากกันไว้เพราะว่าบางทีเนี่ยแฟนรายการเราหลายๆท่าน
ใช่ครับ
นะโทรมาบอกว่าเอ๊ะทำไมทนายทำแบบนี้แบบนี้
ใช่ครับ
คือเหมือนโทรมาระบายให้เราฟังค่ะอาจารย์
แล้วมันเสียความรู้สึกไง
ค่ะ
ซึ่งทุกครั้งที่อาจารย์โสภณเพชรสว่างได้ยินเนี่ยก็เกิดความไม่สบายใจ
ค่ะอาจารย์
ทีมงานของอาจารย์โสภณเพชรสว่างโปร่งใสตรวจสอบ
ค่ะ
ได้ตลอด
นะคะ
นะฮะและเราติดตามงานนะไม่ได้จิกงานเราติดตามงาน
ค่ะ
เนื่องจากคนที่โทรเข้ามาในรายการเราอะน้องพิมพ์เขามีความทุกข์แล้วนะ
ค่ะอาจารย์
ถ้าเราคลายทุกข์เขาได้ อย่างคุณ
นะ
ณลินีเดี๋ยวจะโทรเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
เสียงเขาจะใสขึ้นมีความสุขขึ้นเพราะเราได้คลายทุกข์ให้เขา
นะนี่ คือสิ่งนี้คือสิ่งที่เราปรารถนาที่จะให้อยู่แล้วนะคะเพราะเวลาคนที่โทรเข้ามาเนี่ยรู้แล้วล่ะว่าเป็นทุกข์มีปัญหาแน่นอนแล้วก็คาดหวังว่าจะได้รับการแนะนำกลับไปนะคะอาจารย์
ถูกต้อง ใช่ครับ ถูกต้อง ใช่ แล้วก็การที่คุณมีวิชาชีพเป็นทนายความ
ค่ะ
และคุณไปนั่งประจำที่ศาลเขาเรียกว่าทนายอาสา
ค่ะ
ถ้าคุณไม่พร้อม คุณอย่าอาสา คุณออกทำมาหากิน
อ๋อค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับแต่ถ้าคุณไปอาสา ประจำศาลจังหวัดก็ดี
ค่ะ
ศาลแขวงก็ดีศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดต่างๆหรือครอบครัวกลางก็ดี
ค่ะ
คุณต้องเสียสละ
นั่นคือคุณพร้อมแล้วที่จะเสียสละเวลาของคุณ
ถูกต้อง เพราะสิ่งที่คุณไปนั่งเนี่ยสภาทนายความจ่ายเงินให้คุณ
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เพียงพอแล้ว
ค่ะอาจารย์
นะฮะ
คือมีรายได้จากสภาทนายความ
ผมก็เคยไปนั่ง 500บาท ถูกต้องมีฮะ
ค่ะค่ะอาจารย์
น้องพิมพ์ไม่ได้ไปนั่งเปล่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่คุณแนะนำให้เขา
ค่ะ
และถ้าคุณทำไม่ได้คุณแนะนำเขาดีฮะไปพบกับอัยการ
ก็แนะนำขั้นตอนต่อไป
ไม่ใช่ว่า คุยกับเขาว่าถ้าคุณมีเงิน 20,000 เมื่อไหร่คุณค่อยมาคุยกับผม
แล้วจะมีทนายอาสาไว้ทำไมคะอาจารย์ถ้าอย่างนั้นนะคะโอ
ชื่ออยู่ในนี้ฮะ ถูกต้อง ใช่ คือ้ผมถึงบอกว่าฟังแล้วเนี่ย เวลาปลาเนี่ย เน่าเข่งเดียว
ค่ะ
แค่ตัวเดียวแต่
อืม
ทั้งเข่งหรือในจำนวนมากมันเสียหายหมด
ก่อนนะ ค่ะอาจารย์
นะครับผมฝาก
เออ
พี่ๆนะครับน้องๆ
ค่ะ
ทนายความด้วยกัน ใครก็ตามถ้าเขาได้รับความเดือดร้อน ช่วยเขาเถอะครับ ไม่ต้องไปทำบุญที่ไหนแล้วฮะช่วยคนเนี่ยคือกุศลอันสูงสุด
นะคะที่สำคัญช่วยคนที่เขากำลังเดือดร้อนเนี่ยนะคะได้บุญมากเพราะเขาก็ไม่รู้จะหันไปที่หาที่พึ่งที่ไหน
ครับผม ใช่ ถูกต้อง ใช่
ที่สำคัญอย่างรายการเราเนี่ยนะคะเวลาเราให้คำแนะนำเนี่ยเราปรึกษาฟรีอยู่แล้ว
ใช่ครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายฮะ
นะคะคือโทรเข้ามาถามก่อนปรึกษากันก่อนแล้วทุกครั้งที่เราแนะนำไปหาทนายอาสาเนี่ยเพื่อความสะดวกของท่าน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
อยู่ในจังหวัดของท่าน
เอาง่ายๆนะน้องพิมพ์
นะคะอาจารย์
เราอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
เสร็จแล้วให้เราเดินทางไปจังหวัดหนองคาย
ค่ะ
และถ้าเกิด10จังหวัดล่ะ เราจะทำอย่างไร
ค่ะ
เหมือนกับที่ผมเคยพูดให้น้องพิมพ์ฟัง นะครับ
ค่ะ
ไปที่จังหวัดกระบี่
ค่ะ
เขาก็ถามผมผมบอกว่าผมมีอาชีพเป็นที่ปรึกษาและเป็นทนายความด้วย
ค่ะ ค่ะอาจารย์
อะไรที่เราเสียสละได้เราเสียสละไง
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์โสภณเพชรสว่างท่านอายุมากกว่าผมนะ
ค่ะ
แต่ทุกวัน พุธท่านต้องเดินทางกลับจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
เพื่อไปศาลาคลายทุกข์
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
โดยให้ชาวบ้านเนี่ยมาพบกับท่าน
มาปรึกษาค่ะ
และท่านปรึกษาฟรีนะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราควรจะเรียนแบบ
แล้วก็
อย่างอาจารย์โสภณเพชรสว่างเป็นตัวอย่างของทนายความรุ่นคุณพ่อนะน้องพิมพ์
นะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
เราควรทำตามฮะ
ค่ะอาจารย์
ใช่ไหมฮะมีน้อยเราก็กินน้อย
ท่านน่ารักนะ
มีเยอะเราก็กินมากหน่อย
อาจารย์รู้ไหมท่านกลับไปที่บุรีรัมย์เนี่ยท่านทานท่านใช้เตาฟืนอะ
ครับ ถูกต้อง
เตาอั้งโล่แล้วก็ก่อไฟแบบฟืนต้มผักต้มอะไรทานแล้วก็ใช้ชีวิตแบบชาวบ้านมากๆเลยนะคะอาจารย์
ใช่ ไม่ใช่ต้มอย่างเดียวนะท่านปลูกผักสวนครัว
ค่ะ ท่านลงมือขุดดินเองด้วย
อาจารย์โสพลน่ะ เห็น
พรวนดินเอง
เอาผ้าขาวม้าผูกเอว
ค่ะ
กางเกงขาสั้นแล
ใช่รองเท้าบูท
้วใครจะไปรู้อ่ะ
ค่ะ
อดีตท่านรองประธานนะ
ค่ะอาจารย์ติดดินมากๆค่ะนะท่านน่ารักมากจริงๆ
สภาผู้แทนราษฎร ใช่ไหมฮะ และท่านช่วยคนน่ะ
ค่ะ
ช่วยอย่างบริสุทธิ์ใจ
ค่ะ
นะฮะผมถึงบอกว่าพอได้มาอยู่กับท่าน ได้เดินตามรอยท่าน
ค่ะ
เรารู้สึกเราภูมิใจแล้วก็เหมือนกับ
นะคะ
ประชาชนนะฮะที่ได้รับความทุกข์เราได้คลายทุกข์เขาให้ เรามีความสุขนะน้องพิมพ์
ค่ะ อาจารย์ก็
ปลื้มนะพอคุณนลินีเนี่ยแก สำเร็จเรารู้สึกดีใจไปที่จังหวัดกระบี่สำเร็จเราก็ดีใจนี่ยังอีกรายหนึ่งก็คือป้าลำไย
ค่ะอาจารย์ นะ ค่ะจะต้องเดินทาง
จังหวัดตาก
แล้วยังมีอีกหลายรายอาจารย์ที่บอกว่าจะตามมาเพราะว่าอาจารย์โสภณเองเนี่ยก็ได้รับเรียกว่าไว้ใจอาจารย์วิโรจน์
ใช่ครับ ครับครับ
ฝากดูแลหลายๆกรณีหลายๆแฟนรายการหลายๆท่านนะคะบางครั้งโทรมาคือปรึกษาอาจารย์แล้วเนี่ยถ้าจะต้องลงไปเรียกว่าทำคดีดำเนินคดีเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ ครับ
นะคะอาจารย์วิโรจน์ยังหนุ่มยังแน่นนะอาจารย์โสภณบอกว่าก็ช่วยหน่อยละกันแต่ว่าก็ต้องจัดเวลาเพราะว่าต้องมาจัดรายการด้วย
<laughs> ครับ ถูกต้อง ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่บอกก็ปรึกษาแล้วก็ให้ข้อมูลที่แท้จริงด้วย
ถูกต้องเพราะอะไรรู้ไหมน้องพิมพ์
นะอาจารย์ ค่ะ
อย่างอาจารย์โสภณอ่ะท่านวางแนวทางให้กับผมอ่ะดีแล้วแต่บางอย่างอยากให้ท่านผู้ชมทราบนิดหนึ่งน้องพิมพ์
ค่ะ ค่ะอาจารย์
บางอย่างเราต้องเจาะลึก แล้วก็
อืมค่ะ
ข้อเท็จจริงเราต้องสอบถามเยอะ
ค่ะ
นะฮะบางทีอย่าโกรธนะเอ้ยทำไมเราต้องซักไซต้องอะไรอ่ะ
ทำไมอาจารย์ถามเยอะ <laughs> ค่ะ
นะครับ
ค่ะนะก็ต้องฝากด้วยนะคะนอกจากบอกว่าน้องพิมพ์เองเนี่ยก็กลายเป็นคนซักเก่งเดี๋ยวนี้เวลาแฟนรายการโทรมาเบื้องต้นก็จะต้องสอบถามข้อมูลเพื่อที่จะรายงานให้กับท่านทนายไม่ว่าจะอาจารย์วิโรจน์อาจารย์โสภณ
บางที ครับ <laughs> ครับ ใช่ คืออย่างนี้น้องพิมพ์
นะคะ ค่ะ
เวลาเราซักเนี่ยเราไม่ได้ซักเขาเป็น
ค่ะ จำเลยนะผู้ต้องหานะ
ผู้ต้องหาหรือเป็นจำเลย
ค่ะ
เราซักเพื่อเราต้องการข้อเท็จจริง
ค่ะ
เพราะน้องพิมพ์กับผมฟังแค่ฝ่ายเขาฝ่ายเดียว
ค่ะอาจารย์
อีกฝ่ายหนึ่งเรายังไม่ได้ฟัง
ค่ะ
พอเมื่อเราฟังฝ่ายเขาแล้วเราก็ต้องไต่ตอง
ต้อง ค่ะ
ซักถามเพื่อมาประมวล
ค่ะ อืม
นะฮะ แล้วก็มาพิจารณาอีกว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยตรงไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะบางอย่างอย่างกระบี่อ่ะทำไมผมถึงต้องลงไป
ไปไกลด้วย
เพราะว่ามันต้องดูหลักฐาน
อืมค่ะอาจารย์
ถูกไหมฮะมันเป็นคดีละเมิด
ค่ะ ค่ะ
คดีละเมิดมันต่างจากคดีอาญาเพราะว่ามันมีหลักฐานเป็นพูดง่ายสัญญาก็ดี
ค่ะ ค่ะ
รับสภาพก็ดีมันมีหลายอย่างที่เราจะต้องลงไปดู
ค่ะอาจารย์ ต้องลงพื้นที่ไปดูจริง
จริงๆเราอยากให้เขาแฟกมาด้วย
ค่ะ
แต่เขาบอกเขาไม่สะดวก
ค่ะก็เขาก็เรียกว่าดูแลในเรื่องของค่าเดินทางค่าใช้จ่ายให้นะคะเห็นไปแอบทานอะไรกันถ่ายรูปมาฝาก
นะฮะ ครับ ถูกต้องใช่ครับ <laughs> ครับผม
<laughs> นะคะก็
ไอ้นั่นเขาเรียกว่าน้ำใจ
น้ำใจ
น้ำใจของเจ้าบ้าน
นะคะ ค่ะอาจารย์
เราเป็นแขกผู้ไปเยือนเราเป็นแขกผู้ไปให้คำปรึกษา
ค่ะ เลี้ยงดูเขาเรียกอะไรนะเลี้ยงดูปูเสือ
เสือไม่เอา
<laughs> ไม่เอาเหรอไม่นั่งเสือแต่เห็นนั่งเก้าอี้นะ
ใช่ นั่งเก้าอี้
ริมทะเลด้วย นะคะอย่างอาจารย์โสภณเองเนี่ยท่านบอกว่าชาวบ้านก็จะเอาปุ๋ยเอาขี้วัวขี้ควายเนี่ยมาให้ท่าน
<laughs> ถูกต้อง ใช่
นะคะบางทีก็เป็นขนมเล็กๆน้อยๆที่ทำจากฝีมือชาวบ้านเอง
คืออย่างนี้น้องพิมพ์อย่างคนไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สมัยที่น้องพิมพ์ เอาง่ายๆยังไม่เกิด
ค่ะ
อย่างผมเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่นะฮะถ้าว่าออกัสอายุ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
8-9 ขวบ
เป็นยังไงคะสมัยนั้น
พอไปบ้านไหนเนี่ยเขาจะถามอันดับแรกเลย
ค่ะ
กินข้าวยัง
อืมค่ะอาจารย์ค่ะเรียกกินข้าวก่อนเลย
จะกินไหม นี่คือนิสัยของคนไทย
ค่ะ
เหมือนกันเหมือนอาจารย์โสภณเพชรสว่าง
ค่ะ ค่ะ
ท่านอยู่ศาลาของท่านเขาเรียกศาลาคลายทุกข์
ค่ะ
เวลาชาวบ้านมาเนี่ย ชาวบ้านอ่ะจะไม่ค่อยแล้งน้ำใจหรอก
ค่ะกินไหม
ยังไร จะต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมา
บางคนขุดหน่อมาฝากมากอ่ะ
ธรรมดา
ค่ะอาจารย์
นั่นคือเขาเรียกว่าอัธยาศัย
ค่ะ
มิตรไมตรี
อืม
ถามว่าเราเรียกร้องไหมไม่ใช่มันเกิดจาก
ค่ะไม่ใช่ ข้างในเขา
พูดง่ายๆว่าบรรพบุรุษของคนไทย
ค่ะ
เวลาเจอน้องพิมพ์
ค่ะ
ทานข้าวยัง
ไปไหนมา
ทั้งที่น้องพิมพ์ทานอิ่มแล้ว
กินข้าวกันไหม ค่ะ
อีกนิดนึงไหม
นะก็พยายามจะหน่อยหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กาแฟไหม น้ำชาไหม
ขนมหวานไหม
น้ำเดิมไหม
ค่ะ
นี่คือนิสัยคนไทยเพราะจริงๆแล้ว
ค่ะอาจารย์
ผมพูดตรงๆว่าผมภูมิใจนะที่เกิดมาอยู่บนผืนแผ่นดินไทย
ค่ะอาจารย์
ของเราอบอ้อมอารีนะแล้วเจอกันยิ้ม
ใช่ค่ะอาจารย์ ยิ้มตลอดนะเราเจอกันเรายังไม่เคยหน้าบึ้งใส่กันเลยนะอาจารย์
จริงๆ ไม่มีไม่มี
<laughs> รอยยิ้มแจกกันมาก่อนของฟรีให้ง่ายที่สุดนะเห็นแล้วมันชื่นใจนะแล้วก็เป็นมิตรด้วยไงอาจารย์
ถูกต้อง ใช่ ใช่เพราะว่าทุกคนมีทุกข์หมดน้องพิมพ์ก็มีทุกข์ผมก็มีทุกข์แต่ทุกข์เนี่ยทุกอย่างมีทางออก
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
มันไม่จำเป็นต้องมาใส่อารมณ์ใส่กัน
นะโอ้
นะฮะเลยฝากวิชาชีพทนายความไว้ด้วย
ค่ะ นะ
คุณเป็นนักกฎหมายคุณมีโอกาสดีกว่าชาวบ้าน
ค่ะ คุณรู้เยอะกว่านะ
คืนเถอะ คืนเถอะ
ค่ะอาจารย์ไม่อยากให้เกิดกรณีแบบนี้เพราะว่าทุกครั้งเราเองเนี่ยเราจะแนะนำว่าให้ไปหาทนายอาสาตาม
คืน ถูกต้อง
จังหวัดต่างๆที่เขาอยู่แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เราก็รู้สึกว่ามันไม่ดีนะไม่สบายใจพูดง่ายๆนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง คือมันเสียชื่อไปคำว่าทนายความไง
ค่ะ
เสียชื่อไปหมด
แล้วโดยเฉพาะทนายอาสาคุณต้องเข้าใจตัวคุณเองก่อนว่าคุณอาสามาดูแลให้มาให้คำปรึกษาแล้ว
ถูกต้อง ใช่แต่ถ้าคุณไม่สะดวก
ค่ะ
คุณอย่าอาสา
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะอาจารย์
ไอ้อย่างเราเนี่ยเราพูดตรงๆเรารับใช้แผ่นดิน
ค่ะ
คืนให้กับแผ่นดิน
ค่ะ
คืนให้กับประชาชน เดินตามรอยของอาจารย์โสภณเพชรสว่าง
นะคะก็ต้องฝากกันเอาไว้นะคะสำหรับเบรกนี้นะคะอาจารย์เบรกหน้าเราจะเริ่มเปิดสาย
เปิดสายเปิดสาย
นะหลายๆท่านที่มีประเด็นนะอย่างคุณนารินีด้วยนะคะโทรเข้ามาพูดคุยกันว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ขั้นตอนไปถึงไหนเราก็ยังมีท่านอื่นๆนะคะเราไปคุยกัน
ครับ ใช่ เยอะเลย
ในเบรกที่2และเบรกที่3
แล้วก็โทรเข้ามาได้ที่หมายเลข
ค่ะ 02ค่ะอาจารย์ 9 ค่ะ
02 934 9258 9 ครับ
ถึง9 นะคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทย เพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง